ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็อาศัยข้อมูลการวิเคราะห์โมเดลฝนจาก windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผมสำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ได้มีการคาดการณ์ว่าไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณประเทศไทยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางภาคใต้ที่เคยมีฝนก็มีฝนน้อยลงนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุม ประเทศลาวตอนบน ประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคและประเทศไทยตอนบนในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศ แห้งและลมแรงไว้ด้วยนะครับผม สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับผม บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบน มีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมใน ในบริเวณดังกล่าวและการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ สำหรับประเทศไทยตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง อากาศคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็น ถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ลงมาติดตามพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับผม สำหรับทางฝั่งตะวัน สำหรับทางภาคตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันเลยครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดกันว่าตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสง สงขลาปัตตานียะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันนั้น คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับผม บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โดยภาคใต้ทั้งสองฝั่งคือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะมีคลื่นสูงเหมือนเท่ากันนะครับพ่อแม่พี่น้องคือเท่ากับ สอง เมตร เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันนะครับผม สำหรับ สำหรับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามา ติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy dot com นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับ อยู่ทางภาคเหนือ โดยกระจายตัวอยู่ทางตอนบนของภาคนะครับผม แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกานั้น จะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมโดยอยู่ทางจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงาสำหรับฝั่งอันดามันส่วนฝั่งอ่าวไทย ก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่ตาม บริเวณจังหวัดปัตตานีจังหวัดสงขลาตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสครับผมแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็อ่าวไทยในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเสริมนะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้น ทางลาวตอนเหนือก็อาจจะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับคล้ายๆกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมสำหรับ ในช่วงเวลา สิบเก้า จนถึง ยี่สิบ นาฬิกา และหลังจากนั้นในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด รอยต่อวันที่ สิบเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้องก็พบว่าประเทศไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับคล้ายๆกับว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ทางภาคเหนือตอนบนอยู่แถวจังหวัดเชียงรายนะครับผมส่วนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด รอยต่อวันที่ สิบเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าอ่าวไทยในช่วงนี้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเสริมเลยนะครับผมรวมไปถึงทางฝั่งอันดามัน ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวนั้น ในช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึงช่วงประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด รอยต่อวันที่ สิบเก้า ก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมอยู่ทางแขวง แขวงเวียงจันทร์นะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็เล็กน้อยนะครับผม แล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามโดยไล่มาตั้งแต่ทางชายแดนของแขวงสาละวัน แขวงเซกองแขวงอัตตปือนะครับเป็นเป็นเล็กเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึง ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวัน ช่วงตีหนึ่งของวันที่สิบเก้าเรื่อยมาจนถึงช่วงประมาณ สิบโมงเช้าของวันที่สิบเก้านั้นประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับตอนเช้าๆก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเช้าของวันที่สิบเก้านะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มมีเล็กน้อยอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นาฬิกานะครับผมแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบน ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยเหนือตอนล่างไม่มีกลุ่มเมฆฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม รวมไปถึงทางฝั่งอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยฝั่งอันดามันมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยค่อนข้างน้อยมากเลยอยู่แถวจังหวัดสตูลนะครับผม ส่วนทางฝั่งอ่าวไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งค่อนข้างเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเป็นส่วนใหญ่สำหรับประเทศไทยในช่วง หกโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าของวันที่ สิบเก้า นะครับผม หลังจากนั้นในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาประเทศไทยเราก็มีกลุ่มเมฆฝน เข้าปกคลุมอยู่นะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้และก็ภาคเหนือก็มีกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับผมอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้แถวจังหวัดชุมแถวจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยภาคใต้ในช่วงตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงประมาณ สิบสี่ สิบห้านาฬิกาจะมีกลุ่มเมฆฝน ลักษณะเล็กน้อยเข้าปกคลุมอยู่นะครับผมเข้าปกคลุมอยู่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสสำหรับฝั่งอ่าวไทย แล้วก็ทางฝั่งอันดามันก็ตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูลแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็จะค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลาดังกล่าว ตั้งแต่บ่ายโมงจนตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง ประมาณ สิบห้านาฬิกาก็น่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนโดยเฉพาะในลาวตอนเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนลาวตอน ตอนกลางนั้นจนถึงตอนใต้ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนที่เกาะตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามเหมือนเดิมนะครับผม คือตั้งแต่แขวงแขวงสวนเขตแขวงคำม่วนลงมาจนถึงแขวงอัตตปือครับเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายชายแดนของประเทศเวียดนามนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเหมือนกันครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เป็นที่น่าสังเกตว่าสำหรับประเทศไทยอ่าวไทยและทะเลอันดามันนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเสริมเลยครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาในช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคใต้ได้กระจายตัวอยู่ เป็นหย่อมๆในบริเวณจังหวัดระนอง จังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่สำหรับฝั่งอันดามันส่วนฝั่งอ่าวไทยก็กระจายตัวอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่แถวจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม และหลังจากนั้น ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาของวันที่สิบเก้าจนถึง จนถึง หกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบศุกร์ที่ยี่สิบนะครับพ่อแม่พี่น้องก็พบว่าประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผมและก็สสปสปปลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเสริมเลยคาดกันว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสปปลาวคาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะอากาศเย็นมากกว่านะครับผมอากาศหนาวเย็นเนื่องจากว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้เข้าพัดเข้ามาปกคลุมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทำให้เกิดมีอากาศหนาวเย็นและก็ลมแรงสำหรับทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือสปปลาวตอนเหนือ และก็ภาคกลางก็มีส่วนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะครับผมโดยภาพรวมของกลุ่มโมเดลฝน นั้น ตั้งแต่ช่วง วันใหม่คือวันที่ ยี่สิบ ตั้งแต่ หกโมงเช้า เป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าก็ประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม แล้วก็อ่าวไทย และทะเลน้ำมันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเสริมนะครับในลักษณะดังกล่าว สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไว้ในช่วงเช้า ของวันที่ ยี่สิบ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตาม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยเป็นการสรุป มาจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้องได้มีการสรุปว่า ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ภาคตะและก็ยอดดอยมีอุณหภูมิประมาณ ห้าถึงสิบสาม องศานะครับผม ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีกับ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศเย็น ถึงหนาวคือประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็น ในตอนเช้ากับมีลมแรง และก็ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผมในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับฝั่งอ่าวไทยส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลครับผม กล่าวโดยภาพรวมก็ พอจะสรุปได้ว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศหนาวเย็นนะครับ บนยอดดอยบนยอดภูมีอากาศหนาวจัดนะครับพ่อแม่พี่น้องภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นนะครับผมกับมีลมแรง ส่วนทาง ภาคใต้ฝั่งอันดามันอ่าวไทยนั้นก็มีฝน ลดลงมีฝนไม่มากนะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ตามแนวชายฝั่งที่เป็นส่วนใหญ่ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็มีฝนเล็กน้อยอยู่แถวบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี มีความสุขกันนะครับผม แล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม